สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ทั้งของคนโสด คนสถานะไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันก่อนนะคะ คนวันอาทิตย์ความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ โอเค คนวันอาทิตย์คะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงต้นต้นเดือนนะ คุณจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่านะคะ คุณเองนั้นนะคะ มีความไม่แน่ใจกับคนที่คุณแอบชอบแอบมองหรือแอบรักอยู่นะ คุณคนวันอาทิตย์ คุณมีความรู้สึกว่าบางทีก็เหมือนเขาจะสนใจคุณ หรือบางทีเขาก็เหมือน เหมือน เหมือนไม่ได้สนใจเราอะ เหมือนคุณคิดว่าคุณคิดไปเอง จริงๆแล้วนะคะ อยากให้คุณวันอาทิตย์ใจเย็นๆก่อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบด่วนสรุปหรือคาดหวังอะไรที่มันยัง ยังมาไม่ถึงนะ เดี๋ยวเรามาดูคนวันอาทิตย์ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งห้อยหัวนะคะ คนวันอาทิตย์ เอ่อ อะไรมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่นะ ในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าคุณเองอย่าเอาพลังงานลบๆ ความสับสน ความอึดอัด ความเครียด ความไม่แน่ใจ ความกังวล จนเกินเหตุของคุณมา มาบดบังนะคะ พลังงานตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้น เขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไร เขาคนนั้นมีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณนะคะ เอ่อ เขาคนนั้นจริงค่ะ เขาแสดงออก เอ่อ ทำให้คุณมีความสับสนจริงๆ คือเหมือนจะชอบ ก็เหมือนจะชอบ หรือเหมือนจะเฉยๆ ก็ว่าเฉยๆ แต่จริงๆเขาชอบคุณค่ะ เขาชอบคุณนะ คนอาทิตย์คนโสด เขาชอบคุณ เพราะอะไร คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนที่เป็นที่ยอมรับของในหมู่สังคมเพื่อนฝูงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาคนนี้เองเนี่ย เขาก็มีความคิดเหมือนคุณนั่นแหละ อยากมีคู่มีความรักที่สมหวัง อยากเจอคู่แท้ เพียงแต่ว่าเขาแอบ ไม่ใช่แอบสิ เขาเคยเจ็บมา แล้วเขาเองเนี่ยไปเจอประเภทที่ในลักษณะที่มุ่งหวังผลประโยชน์จากเขา เรื่องทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็เลยมีความ การจะมีความรักกับคุณหรือมาชอบกับคุณน่ะ เขาเลยไม่แน่ใจว่ามันจะ มันจะคล้ายๆเดิมไหมอ่ะนะคะ แต่จริงๆความตั้งใจของเขามุ่งมั่นนะคะ ที่จะ มาสานความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงการคอมมิตเมนต์เป็นแฟน ซึ่งในเดือนเมษายนคนวันอาทิตย์ ที่โสดมีแนวโน้มจะไม่โสดอีกต่อไปจะเป็นแค่อดีตคนโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนะคะ แล้วอย่างหนึ่งลืมบอก คือคนคนนี้นะ ถ้าได้คบกับคุณหรือคุณคบกับเขานะคะ หรือเรียนรู้กันไปเนี่ย จะเป็นคู่ที่น่ารักสำหรับคนรอบข้างเพื่อนในที่ทำงานหรือคนรู้จักหรือครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ย จะเอ็นดูพวกคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาเจอกันได้คุยกันได้เรียนรู้กันจริงๆ จะมีความรู้สึกว่า เหมือนคุ้นเคยกัน เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน มันค่อนข้างจะคลิกกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำหน่อยนะคะว่าควรจะอย่างไรดี คุณคนวันอาทิตย์นะคะ อย่า อย่าแสดงความนอยความเซ็งนะคะ หรืออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกังวล หรืออย่าเพิ่งเอาพลังงานความคิดอะไรให้มันอีลุงตุงนางในความคิดนะ ไอ้ที่ว่าชาวบ้านคู่อื่นเขามีรักซ้อนกันรักสามเศร้า หรือแม้กระทั่งว่าอะไรที่มันเป็นข่าวสารไม่ได้ดั่งใจ หรือไปรู้ไปเห็นไปได้ยินหรือไปสัมผัสมาเนี่ยนะคะ พยายาม balance ตัวเองให้ได้นะคะ พยายามมองทุกอย่างอย่างยุติธรรม ให้ความเป็นธรรมกับตัวคุณ ให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย นะคะ การที่คนเราจะรักกันได้มันก็ต้องค่อยๆปรับกัน แต่การที่เราไปคิดแทนคิดเผื่อ คิดไปก่อนในด้านที่ลบเนี่ย อันเนี้ยมันก็ไม่ดี แล้วก็อยากให้คุณวันอาทิตย์เนี่ยอย่าเผลอแสดงความสตรองความเป็นดวงอาทิตย์ของคุณอันร้อนแรงอันเจิดจ้านั้น มาเป็นเกาะกำแพงนะคะ แล้วปิดกั้นคนที่เขาจะเข้ามา อยากให้คุณอ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนนะคะ คุณมีความสตรอง มีความเด็ดขาด มีความเก่งตามสไตล์คนวันอาทิตย์ถูกต้อง ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลก แต่ในเรื่องของความรักอ่ะ มันต้องอ่อนโยนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ และอย่างหนึ่งคนวันอาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างน้อยกับไอ้เรื่องรักซ้อนรักสามเศร้ามากๆ คือรับไม่ได้ คือพูดเลยว่ารับไม่ได้จริงๆ รับไม่ได้ตั้งแต่มันยังไม่เกิดน่ะ รับไม่ได้ตั้งแต่แค่คิดน่ะ แค่คิดมันก็แบบมันรับไม่ได้แล้วอ่ะ ที่จะต้องมีรักสามเศร้ารักซ้อน นะคะ คนวันอาทิตย์มีความ มีจุดยืนเป็นของตัวเองที่ดีมากๆ แต่ว่าจุดยืนนั้นเราต้องเก็บไว้ข้างใน แต่การแสดงออกของจุดยืนนั้นมันต้องอ่อนโยน น่ารัก สบายๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะ บทสรุปนะ คนวันอาทิตย์ทำตัวให้สบายค่ะ การเริ่มต้นในเรื่องความรักนะคะ กำลังจะมีเข้ามานะคะ แสดงความอ่อนโยน อ่อนน้อม อย่า อย่าให้พลังงาน ความฟุ้งซ่าน หรืออะไรที่มันเป็นกิเลสในด้านลบอะ มนุษย์ทุกคนมันมี dark side ด้านมืดอะ ความกลัว ความกังวล อดีตนะคะ ที่มันฝังใจ หรือไม่ว่าเรื่องของเรา เรื่องของเพื่อน เรื่องของชาวบ้าน เรื่องของข่าวสารต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามา พยายามจะไปเสพมันนะคะ รู้ก็รู้แล้วก็ปล่อยวางไปนะคะ ณ จุดนี้นะคะ ขอให้คุณเลือกอยู่ในจุดที่ ที่คุณนะคะ พยายาม ทำให้คุณอะ มีความผ่อนคลายสบายใจให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็แสดงความอ่อนโยนน่ารักออกมาแล้วประกายความ ความเจิดจ้าของคุณความไบรท์ของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณดึงดูดคนคนนั้นที่เขาชอบคุณอยู่แล้วเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้คุณวันอาทิตย์คนโสดนะ จุดยืนของคุณมันดีอยู่แล้ว การอยู่ในศีลธรรมอันดีงามมันถูกต้องมันดีที่สุดแหละนะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาแยกตรงการ แสดงออกด้วยนะ เพื่อให้มันอยู่ในความเหมาะสมและพอดีนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel กัน เอากี่ใบดีคะ สักสามใบเนาะ ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ คืออย่างนี้นะคะ ในบางช่วงบางท่านน่ะ มันมีการความเครียด มีการไปบริหารจัดการในเรื่องของปัจจัยการเงินการทองต่างๆนะคะ อาจจะต้องแก้ปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งว่าคนวันอาทิตย์เองก็ไม่ได้อยากจะมุ่งหวังที่จะมีความรักแล้วคนเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือเราจะไปยุ่งของเขาคุณก็ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณควรที่จะนะคะ ให้อิสระกับตัวเองค่ะ ให้ตัวเองได้มีพลังงานที่ดีโปร่งโฟลว์นะคะ นี่ค่ะ very soon นะ พยายามเคลียร์พลังงานเก่าๆด้านลบหรือความ เครียดความสับสนออกไปนะคะ คนคนนั้นกำลังจะเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันดีขึ้นแน่นอนนะคะ อย่างน้อยนะคะ คุณก็ จะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ คนวันอาทิตย์คนโสดเป็นกำลังใจให้นะ นะคะ พยายามอย่าไป วิตกกังวลอะไรจนเกินเหตุ ด้วยความที่คนวันอาทิตย์มีความเป็นผู้นำเนาะ เขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันไม่ดีไม่งามไม่ถูกไม่ต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูคนสถานะไม่ชัดเจนกันนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ คนสถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้นะคะ เรื่อยๆมาเรียงๆค่ะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ มีความเบื่อความนอยความเซ็ง ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความสับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ บางทีก็เอ่อทำใจได้ บางทีก็ทำใจไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่จะทำใจไม่ได้ หลังๆคุณมีความรู้สึกว่า บาดแผลของคุณที่มันต้องอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน แล้วต้องมีเรามีเขาและมีใครอีกคน เป็นเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่า มัน มันสร้างความสับสนให้กับคุณมากว่าคุณต้องการความรักแบบนี้จริงๆหรือเปล่า มันใช่รักที่ที่ควรจะมีไหมนะคะ ตอนนี้คุณ คุณอยากจะเป็นอิสระแล้วล่ะ ดูท่า เพราะคุณเจ็บมาเยอะ แล้วคุณก็อยู่ในสถานะ โดนแช่แข็งไอ้เรื่อง รักเราสามคนเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเขาคนนั้นของคุณกัน เขาคนนั้นนะคะ ต้องบอกว่า เขาคนนั้นจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน แต่ถามว่าในใจเขามีใครบางคนไหมมี มันมี มันมีความ เขาคนนั้นมีความชอบทั้งคุณ และอีกคนหนึ่งในแบบที่แตกต่างของแต่ละคน เขาก็จะพยายาม balance แต่เขาก็ balance ไม่ได้สักเท่าไหร่ ตัวเขาเองเขาก็อึดอัดนะคะ เพียงแต่ว่าณเวลานี้เขากำลังชั่งใจอยู่ว่า เขาควรจะเลือกหรือตัดสินใจได้แล้วหรือยังว่าควรจะ commitment กับใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียด คือเขาเองเขาก็มีฟอร์มนะคะ คนคนนี้มีฟอร์มมีอีโก้จัด เขาก็จะไม่ได้กระโตกกระตากหรือแสดงอะไรให้คุณรู้ว่า เขามีปัญหาเรื่องนี้ เขา handle ได้ เขามองอย่างนี้ เขาแสดงออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันดีกว่า คำแนะนำสำหรับคุณนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์อันเนี้ย มันทำให้คุณไม่สามารถจะ move on ไปไหนได้ มันไม่ได้สามารถทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแท้จริง มันไม่ใช่ความสุขความสำเร็จในชีวิตที่คุณอยากจะมี มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณนั้นนะคะ พัฒนาอะไรได้มากกว่านี้ ขอแนะนำว่าขอให้คุณ move on และเดินหน้าค่ะ เพราะจริงๆ ในดวงชะตาของคุณมันมีสิ่งดีๆ ใหม่ๆ รออยู่ เพียงแต่ว่าปัญหาตรงนี้นะคะ บางทีเหมือนคุณจะหันหลังได้ แต่สุดท้ายคุณก็ คุณก็ยัง ยังไม่เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นอะ จริงๆ คุณสามารถเดินออกมาได้ เพราะคุณเองเป็นคนที่เก่ง รู้ทุกอย่าง รู้เท่าทันทุกอย่าง มีสติปัญญา มีความเฉียบแหลม มีเซนส์ที่ดี คุณเก่งทุกอย่าง เรื่องงาน เรื่องอะไร ทุกอย่างคุณเก่งหมด แต่พอความรัก มันไม่ใช่เรื่องของความเก่งถูกไหม แต่มันเป็นเรื่องของว่าคุณอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ตัวเองอะ ได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกัน แนะนำว่าถ้าไม่ไหวให้เดินออกมานะคะ บทสรุปต้องบอกว่าตัวคุณเองนั้นนะคะ มีความสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างในแบบของคุณ รอบด้านทุกสิ่งทุกอย่าง คำแนะนำบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอยู่กับสิ่งเหล่านี้กับความเศร้าที่ไม่มีกำหนดวันสิ้นสุด หรือความสมหวังที่ที่จะบันดาลให้กับคุณเนี่ยนะคะ มันยังไม่เห็นทางและยังไม่มีกำหนด ซึ่งในเดือนเมษาเนี่ยยังไม่เห็น เอ่อ เป็นไปได้ถ้าคุณไม่ไหวให้เดินออกมาจริงๆนะคะ เอ่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คุณนะ แต่มองดูแล้วว่าสถานะตรงนี้ยังไม่เห็น ถึงเขาจะชั่งน้ำหนักอยู่ว่า เอ๊ะ ใครดี ซ้ายหรือขวา เราหรือเขา เราหรือใคร ใครหรือยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วคำตอบยังไม่เห็นในเดือนเมษายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ขอสามใบนะ เป็นกำลังใจ เป็นคำ คำแนะนำที่ ที่ดีให้กับคุณคนสถานะไม่ชัดเจนแล้วกัน ไพ่บอกว่านะคะ very soon trust แล้วก็ romantic feelings นะคะ นั่นหมายความว่าอะไร จริงๆแล้วในชีวิตคุณนะที่คุณจมจ่อมอยู่กับสถานะไอ้ความคลุมเครือ gray area สีเทาอะไรก็ไม่รู้แหละที่มันขมุกขมัว อีกไม่นานให้คุณเชื่อเถอะว่าความรักที่ดีๆอ่ะ มันมีอยู่จริงให้คุณศรัทธาให้คุณเชื่อ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆ มีโมเมนต์ที่โรแมนติก หวานชื่นสมหวังเหมือนคนอื่นๆเขาที่คุณรู้จักหรือที่คุณเห็น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้คุณยิ่งคุณให้โอกาสตัวเองเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะสมหวังและมีความสุขสดชื่นเร็วเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังทำใจไม่ได้ คุณไม่ต้องรีบ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถามตัวเองว่าตัวเองมีความสุขจริงไหมนะคะ ผู้อ่านไม่สามารถจะตอบแทนคุณได้ แต่จะมีใครล่ะ รู้ถึงความรู้สึกในใจคุณเท่ากับตัวคุณเอง คนที่รู้จักคุณดีที่สุดก็คือตัวคุณ และคนที่จะควรที่จะสมหวังและมีความสุข หรือประสบ รักแท้ที่ดีงาม หรือคู่แท้ที่ดีงามที่ดีที่สุดคือใคร คือตัวคุณ ให้ตัวเองได้มีความสุขนะคะ อนุญาตให้ตัวเองอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้คนสถานะไม่ชัดเจนวันอาทิตย์นะคะ คุณคู่ควรนะ คุณดีอยู่แล้ว และคุณก็เหมาะสมกับความรักที่ดีๆนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงาน ของคนมีคู่มีแฟนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ว้าว The Sun พลังงานของคนมีคู่จริงๆแล้วคุณก็แฮปปี้ดีแหละนะคะ แต่มันก็มีบางช่วงบ้างที่คุณแบบ น้อยๆเหนื่อยๆเซ็งๆนะคะ บางทีด้วยความที่บางทีคุณก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เอออะไร ยอมๆกันได้ก็ยอมๆกันไป เออช่างมันเถอะ แต่คุณก็เอาแอบเก็บมาใส่ใจอ่ะ เอาเอาเก็บมามาเครียดมาคิดว่าแบบ อ้าวพอฉันเฉยเธอก็เฉยเหรออะไรประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนัก ปล่อยวางมันค่ะ ปล่อยวางมันนะคะ เพราะคุณมีคู่หรือคนรักที่ที่มีค่าคู่ควรกับคุณอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเขากันค่ะ คนคนนั้นของคุณ อ๋อ เขามีความเครียดเรื่องงานค่ะ เขาอยู่ในช่วงจังหวะของการที่จะแบบ เอ่อ นะคะ แก้ปัญหานะคะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขากลับมาค่ะ เดี๋ยวเขากลับมาเอาใจใส่คุณหวานกับคุณนะ คือช่วงนี้ดวงชะตาเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง บางอย่างในชีวิตของเขามัน มัน รียูเนียนกลับเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นเรื่องงาน งานที่เขาเป็นกังวลหรือยังทำไม่สำเร็จสักทีที่มันยัง อ่า พักไว้อะ แล้วมันกลับเข้ามา ทีนี้มันเลยกลายทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ งานยากกลับมาอีกแล้ว ของยากของที่เขาไม่ต้องการ งานที่มันไม่ต้องการกลับมาอีกแล้ว มันก็เลยทำให้เขาอาจจะยัง ยังไม่ค่อยมาโฟกัสที่คุณในช่วง แรกๆของเดือน แต่เดี๋ยวเขามาค่ะ แล้วมาแล้วก็จะกลับมาหวานกันเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองน่ะ พลังงานของคุณเสน่ห์ของคุณล้นเหลือและดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มั่นใจในตัวเองค่ะ มีความสุขนะคะ กับสถานะที่เป็นนะ แล้วก็รอให้เขาแบบเออเคลียร์อะไรของเขาเสร็จแล้วเขาก็จะมาหวานกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันนะ น่าเห็นไหม เดี๋ยวคุณก็จะมีข่าวดี คุณมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มีความรักที่ดี เก็บรักษาไว้และอย่างนึงนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ ไม่ว่าจะเป็น sex appeal ไม่ว่าจะเป็นทาง กายภาพหรือทางเสน่ห์อะไรของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ เหมือนอยู่กับ อะไรอ่ะ ที่แบบคุณแม่ที่แสนดี พี่สาวที่แสนดี คนรักที่แสนดี น้องสาวที่แสนดี อะไรก็ได้ที่มันเป็นความรักที่ อบอุ่นใจอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ความเครียดความไม่ได้ดั่งใจเล็กๆน้อยๆ และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ไปมีใคร เขามีแต่งานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสำคัญอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องไปบึ้งตึงนะ ให้เขาเคลียร์งานเขาเป็นกำลังใจให้เขาได้เลยนะคะ เพราะคุณทั้งสองคนรักกันและ ลุ่มหลงในกันและกัน เป็น โดยแบบดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันหน่อย บทสรุปนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณยังมั่นคงดี ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ มันก็เลยนำมาซึ่งมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะ ถ้า ดูแล้วน่าจะเป็นเขาอะค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการไปสู่ความมั่นคง หรือว่าในเรื่องของการงานที่จะต้องปัดฝุ่นเอากลับมามาทำแต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมั่นคง มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันก็จะมีแรงขับเคลื่อนอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้าง เวลาน้อยลงบ้าง ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลกันบ้าง แต่จริงๆก็ยังรักกันอยู่ความสัมพันธ์ก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความ ไม่ได้ดั่งใจให้โฟกัสตรงที่ว่าเรายังมียังมีคนที่รักเราเราก็รักเขานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel แนะนำคุณหน่อยนะคะสามใบนะคะ คุณคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณคนเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความน้อยความเซ็งความ เล็กๆน้อยๆคุณผ่านได้อยู่แล้วค่ะนะคะ มันเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความรักของคุณสองคนนะ นี่นะคะ Religious Factor Deception นะคะ True Love เห็นไหมคะ ในช่วงนี้มันจะมีความ การเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกเข้ามาสู่วงจรชีวิตของเขาคนนั้น หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ไอ้ความแตกต่างความคิดต่างหรือการเห็นต่าง หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ได้เล่า deception การใส่หน้ากากใส่หน้ากากในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่จริงใจ แต่หมายความว่าไม่ได้มีเวลามาเล่าสู่กันฟังอะว่าตอนนี้ยุ่งอยู่มากเลยมันคือถ้าเล่ามันก็กลัวกันและกันจะเครียดนึกออกไหมคะเหมือนกับว่า อ่ะเจอหน้าก็มาเล่าเรื่องงานของตัวเองทำไมแทนที่จะแบบมาพัฒนาความสัมพันธ์มาหวานชื่นกันกลายเป็นว่ามานั่งเล่าเรื่องงานเขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า ต่าง ต่างคนต่างก็อ่ะไปแก้ปัญหาตัวเองทีนี้พอไม่ได้ไม่ได้มาเล่ามาทำอะไรเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่า มี ทำอะไรอยู่อะปิดบังหรือเปล่าไม่เห็นเล่าให้กันฟังเลยเพราะฉะนั้นให้คุณวางใจได้ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ได้เล่าเนี่ยมันคือการแก้ปัญหาในภารกิจการงานที่ต้องรับผิดชอบในในสถานะในวุฒิภาวะของการเป็นผู้ใหญ่หรือการทำงานนะคะเพราะความรักของคุณทั้งสองคนคือความรักแท้รักแท้นะคะก็คือคนที่จะร่วมทุกข์และร่วมสุขและเข้าใจกันและเป็นกำลังใจให้กันไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในภาวะไหนก็ตามไม่ว่าเราจะเห็นทุกอย่างที่เขาทำหรือไม่เพราะรักแท้คนที่รักกันเขาจะเข้าใจกันเขาจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้คุณที่มีคู่นะคะความรักของคุณดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยถามหรือให้กำลังใจกันเท็กซ์ข้อความหากันแชทกันหรือโทรหากันพบปะกันทำได้ทำเลยค่ะเพราะทุกวันคือโอกาสในการแสดงความดีและความรักต่อกัน คลิปนี้จบไปแล้วนะคะขอให้คนวันอาทิตย์มีความสุขนะคะสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่ของคุณ นะคะใครที่สมหวังอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆส่วนใครที่รอคอยหรือต้องการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ขอให้คุณนะคะรักตัวเองยึดในสิ่งที่ดีงามและถูกต้องและความถูกต้องนั้นต้องนำมาซึ่งความสุขสำหรับหัวใจคุณด้วยคลิปนี้ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านในการกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะ Subscribe และแชร์คอมเมนต์มาได้นะคะหรือถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะผู้อ่านยินดีเป็นอย่างยิ่งคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ